แล้วก็นำข้อผิดพลาดมาแก้ไขครับ มาปรับปรุงครับ เราผิดพลาดตรงไหนครับ
ประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ครับ แล้วก็พัฒนาขึ้น
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ดีใจที่เข้ารอบชิงมาได้ครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ไปต่างประเทศด้วยครับ
อันดับหนึ่ง EA พี่คิดว่าพวกเราเก่งครับ แล้วก็ฝึกฝนมาดีครับ เตรียมแผนนะครับทำการบ้านมาดีครับ
อันดับสองผมให้ EVOS ครับ เพราะว่า EVOS เป็นทีมที่เล่นได้ดีมากครับคะแนนต่อวันเยอะมากครับเพราะต่อแมตช์เขา kill ไปเยอะมาก
ต่อไปเป็น Nigma Galaxy ครับ เพราะว่าเป็นทีมที่มีประสบการณ์แข่ง World Series มา แล้วก็รักษามาตรฐานแต้มแมตช์ต่อแมตช์ได้ดีครับ
อันดับที่สี่ Attack All Around ครับ เป็นทีมที่คว้าแชมป์โลกมาได้ แล้วก็เป็นทีมที่น่าจับตามองครับ
เพราะว่าคิวต่อเกมเขาได้คิวเยอะครับ แล้วก็รักษามาตรฐานได้ดีครับ
อันดับ6 EVOS DY ครับ ก็เขาเป็นทีมที่มีประสบการณ์เยอะครับพวกในการแข่งตรงนี้ครับ พอๆกับ EVOS เราครับ แต่ทีมเขาไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นครับ EVOS ครับ ประสบการณ์ การคว้าแชมป์โลก2สมัยครับ แล้วก็มาตรฐานดีกว่าเยอะครับ เก่งครับ คือดีทั้งแผนแล้วก็ผู้เล่นครับ นี่ครับ ก็คนทุกคนครับ แต่ผมชอบโมชิเป็นพิเศษครับ sniper คมครับ คมมาก
โจนาครับ เพราะว่าเหลี่ยมในการเล่นดีครับ
ก็ฝากให้กำลังใจพวกเรา eArena ด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ พวกเราได้ประสบการณ์มาเยอะแล้วครับ
ฝากเชียร์ eArena ด้วยนะครับ เป็นที่สองมาเยอะแล้ว รอบนี้ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ eArena ด้วยนะครับ แล้วก็พวกเราได้ไปแข่งที่อินโดนีเซียครั้งแรกก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ นี่ฝากถึงประเทศอินโดนีเซียครับกองเชียร์ครับผม
ฝากเชียร์ทีม eArena ด้วยนะครับ ผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ครับเอ้ยหวังได้ที่หนึ่งอยู่อินโดครับ จะชูถ้วยครับ
ผมมาเยือนระวังสะเทือนนะครับ